ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาเลือกไพ่กันนิดหนึ่งนะที่เขาเรียกว่า pick a card นะครับนะก็คือนะครับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดนะครับสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยจะสำเร็จไหมนะครับนะก็ผมจะมีไพ่อยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ9ใบนะครับทีนี้ไพ่ของผมเองเนี่ยนะครับในการเปิดครั้งแรกเนี่ยก็ให้คุณอธิษฐานเนาะนึกในใจ นะนึกในใจว่า1ถึง9เนี่ยคุณชอบเลขไหนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีคำอธิบายได้แต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่คุณดูไปครั้งที่2ครั้งที่3ที่4ที่5เนี่ยนะครับให้คุณหาเลขนะครับตั้งแต่เลข1ถึงเลข9นะแล้วคุณก็เสี่ยงดวงจับเอานะบางคนก็เขียนเลข1ถึงเลข9นะพอเวลาจะมาตรวจเช็คทีนึงก็เขย่าเขย่าหาได้เลขไหนก็เอาคำทำนายเนี้ยมาทำนายนะคำทำนายเนี้ยจะอยู่ประมาณ2สัปดาห์หรือประมาณ15วัน นะครับ2อาทิตย์เวลาเดือนหนึ่ง2ครั้งเนาะเดือนหนึ่งคุณก็ลองเสี่ยงดูบางครั้งเรามีเรื่องที่เราอยากจะรู้อยากจะถามนะว่ามันจะสำเร็จนู่นนี่นั่นไหมก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับนะเอาละนะครับก็นะขอให้ทุกท่านนะครับนะอธิษฐานในใจเลยว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณจะปรารถนาในทุกเรื่องเนี่ยที่คุณคิดนะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยจะสำเร็จไหมแล้วก็นึกเลขในใจนะครับนะแล้วก็รอคำ พยากรณ์เอาละเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับสำหรับนะครับท่านที่นะเลือกนะครับเลขหนึ่งนะครับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จไหมนะครับเรามาดูกันนะครับ คนที่เลือกใบที่หนึ่ง นะครับได้ไพ่นะครับพระพุทธเจ้า นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าคือไพ่นี้เป็นไพ่ปง นะครับเป็นไพ่ปงนั่นก็หมายความว่าไพ่กลางๆอ่ะนะจะต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็น นะครับนั่นหมายถึงว่าอาจจะต้องมีการ สวดมนต์ไหว้พระนะครับขอพรนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะก็ไพ่นี้เป็นไพ่กลางนะก็ไม่เชิงว่าคุณจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จนะเป็นไพ่กลางๆสำหรับท่านที่นะครับได้ไพ่ใบที่1ก็นะครับก็ลองไปทำบางสิ่งบางอย่าง นะครับให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะโดยใช้ปัญญาแล้วก็เข้าถึงเหตุและก็ปัจจัยของปัญหาเรื่องนั้นๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ทางสายกลางนะยังไงก็นะครับก็ให้พิจารณาประมาณนี้ก็นะเป็นไพ่กลางๆแล้วกันนะครับเอาละนะครับต่อไปนะสำหรับท่านที่เลือกไพ่นะครับใบที่2สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะครับจะสำเร็จไหม เรามาดูกันนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับนะช่วงนี้นะก็ ยังไม่ควรนะครับที่จะผีผามหรือทำอะไรนะแล้วก็ห้ามแสดงพฤติกรรมในลักษณะของความก้าวร้าวไม่ว่าจะด้วยทางกายทางใจนะครับหรือทางวาจาเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ค่อนข้างจะแตกหักนะแล้วก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งซึ่งสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังอันเนี้ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่สำเร็จค่อนข้างจะสูงแล้วก็ให้ระมัดระวังของการสื่อสารให้ดีด้วยนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะผิดหวังนะครับแล้วก็นะหาโอกาสนะครับมาเสี่ยงไพ่ใหม่นะครับอีก2สัปดาห์เนาะหรือ15วันนะก็ไพ่นี้ยังไม่สำเร็จ นะครับเอาละสำหรับไพ่ใบที่2ก็ไม่สำเร็จนะคนที่เลือกใบที่2เอาละต่อไป นะครับสำหรับท่านที่นะครับเลือกไพ่ ใบที่3สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะให้มันสำเร็จจะสำเร็จไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับได้ไพ่นะครับ ศรีวิษณุก็คือพระนารายณ์แล้วนั่นเองนะครับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จดังที่คุณปรารถนา นะครับแล้วคุณก็จะได้เขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่คุณพึงพอใจนะครับจะเท่าถึงคือท่านเป็นมหาเทพเนาะนะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะครับจะได้จากคนที่เป็นระดับใหญ่ๆเลยนะเป็นระดับบิ๊กผลักดันสนับสนุนเลยนะครับถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานก็เป็นเจ้าของบริษัทเลยเลือกตัวคุณเองเลยนะถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของความรักกับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายตรงข้ามเขาพร้อมที่จะช่วยหรือ support มีคนใหญ่คนโตพร้อมที่ออกหน้าช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะก็ถ้าคุณเลือกใบที่3นะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณหมายนะครับนะเอาละต่อไปสำหรับท่านที่นะครับเลือกใบที่4นะ สำหรับท่านที่เลือกใบที่4สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะจะสำเร็จไหมนะครับเรามาดูกันนะครับสำหรับท่านที่นะครับเลือกใบที่4นะไพ่นี้เป็นไพ่นรสิงห์ นะเขาเรียกเป็นไพ่แตกหัก นะครับก็ยังไม่สำเร็จนะแล้วก็ต้องบอกด้วยว่ายังเขายัง อะไรถ้าเราไปเซาซีหรือเราไปอะไรเงี้ยนะครับบางครั้งอาจจะทำให้เขาหงุดหงิดหรือเขาไม่พอใจได้ก็จะเป็นสาเหตุนะครับทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาเนาะนั่นหมายถึงว่าโอเคถ้าเกิดเขาตัดสินใจอะไรอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องไปเล่าหรือเราก็อยู่ของเราเฉยๆนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างที่จะนะครับแตกหักแล้วก็ไม่ให้ผลดีอะไรกับเราสักเท่าไหร่นะอยู่ห่างๆได้เป็นดีนะก็สำหรับคนที่เลือกใบที่4นะครับก็ยังไม่สำเร็จนะครับนะไว้หาโอกาสมาเสี่ยงใหม่นะอีกประมาณ2สัปดาห์หรือ15วันนะมาเสี่ยงนะครับเอาละนะเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่เลือกใบที่5นะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาจะสำเร็จไหม นะครับได้ไพ่พระพิฆเนศนะนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดนะครับสิ่งที่คุณหวังเนี่ยจะสำเร็จราบรื่นนะครับจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะครับยิ่งคนไหนที่สวดมนต์ไหว้พระมีสายพยานองค์พระพิฆเนศนะครับยิ่งมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงสวดมนต์ไหว้พระบูชาท่านนะก็จะสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับองค์พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดีก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข5นะครับเอาละต่อไปนะครับหมายเลข6นะท่านที่เลือกหมายเลข6นะครับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังหรือสิ่งที่คุณปรารถนานะครับจะสำเร็จราบรื่นไหมดูซิ นะครับได้ไพ่พระแม่ลักษมีนะเอาละนะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนานะครับจะสำเร็จอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณหวังนะครับแล้วคุณเองก็จะได้สิ่งที่คุณรอคอยนะครับนะมีเกณฑ์ที่คุณจะ มีชื่อเสียงมีเกณฑ์ที่คุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มากนะก็ยินดีด้วยนะครับนะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข6นะก็ยินดีด้วยนะครับนึกในใจเนาะนะเอาละนะสำเร็จนะ เอาละต่อไป นะครับสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข7นะครับนะเอาละ ได้ไพ่ นะครับ โมฮินีเนาะคือไพ่นี้เป็นไพ่กลางๆครับนะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่เรา active นะอยู่ที่เราพบปะผู้คนอยู่ที่เราเข้าหาคนอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยนะครับเข้าหาคนถูกทิศถูกทางไหมนะครับเป็นไพ่กลางๆนะก็มีโอกาสที่จะสำเร็จก็ได้หรือไม่สำเร็จก็ได้แต่เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะมันบางครั้งมันอาจจะต้องมีการฝืนความรู้สึกบางครั้งก็อาจจะมีการปั้นหน้าหรือบางครั้งก็ต้องแบบทำอะไรที่มันต้องตอบโจทย์ความต้องการของคนพอสมควรก็เป็นไพ่กลางๆครับออกได้ทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะ เอาละนะครับสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข8นะครับท่านที่เลือกหมายเลข8นะครับ ได้ไพ่ ยามานะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะท่านที่เลือกหมายเลขที่8เนี่ยนะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้ามีอะไรที่คุณต้องตัดสินใจเนี่ยนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเนี่ยนะครับก็โอกาสที่มันจะสำเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะยากไพ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะฮะเป็นไพ่ที่ต้องตัดสินใจแล้วมันจะทำให้เราอึดอัด ตีเป็นว่ายังไม่สมหวังนะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลข8นะต่อไปหมายเลข9นะครับนะก็คือ ได้ไพ่เสสนาคหรืออนันตราเป็นไพ่กลางๆครับนะเป็นไพ่กลางๆก็คืออยู่ที่เหตุอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างนะจะข้องแวะเกี่ยวเรื่องของคนหมู่มากนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยนะครับถ้ามีคู่แข่งเยอะนะครับก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีคนสนับสนุนหรือผลักดันเราเยอะเราก็อาจจะได้เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ ไม่ได้ตัวคนเดียวนะงูพันหัวคือมีเรื่องทั้งมากมายก่ายกองก็อยู่ที่ว่าเราจะเข้าไปอยู่ในจุดไหนขวางซ้ายหรือขวางขวามีโอกาสที่จะได้แล้วก็ไม่ได้เช่นกันนะก็ต้องอยู่ที่นะ connection เราด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับนะก็สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลข9ก็เป็นไพ่กลางๆนะครับนะเอาละนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะท่านใดที่เสี่ยงไพ่ได้ใบที่ดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่เสี่ยงไพ่แล้วได้ไพ่กลางๆก็อย่าท้อยังมีโอกาสที่จะได้แล้วก็มีโอกาสที่ไม่ได้ก็เป็นไพ่กลางๆนะส่วนไพ่ที่ไม่ดีเลยนะครับก็พยายามเลี่ยงนะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็หาโอกาสมาเสี่ยงใหม่นะครับก็ตรงนี้อยู่ประมาณ2สัปดาห์หรือประมาณ15วันนะครับหลังจากนั้นเราก็มาเสี่ยงใหม่สำหรับคนเสี่ยงใหม่ก็อย่างที่ผมบอกนะให้คุณหาเลข1ถึงเลข9นะครับแล้วคุณก็เอาไว้แล้วคุณก็เสี่ยงคุณเองเนี่ยนะคุณก็จะได้เปิดเดือนนึงเปิดได้ประมาณ2ครั้งนะก็ลองดูนะครับผมก็จะพูดเสมอนะครับว่าคอนเทนต์ไพ่นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอันนี้ก็เหมือนกันเราเสี่ยงธรรมดานะแล้วเราก็ดูนะถ้าเกิดท่านใดเนี่ยมีความรู้สึกว่าเสี่ยงบ่อยๆแล้วมันตรงก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้เพราะถือว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับสิ่งนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดท่านใดเสี่ยงแล้ว1ครั้งก็แล้ว2ครั้งแล้วไม่ตรงก็อันนี้คุณก็เลิกเลยนะคุณก็ไม่ต้องมาเสี่ยงนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะมีในเรื่องของบุญสัมพันธ์อยู่นะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์นะครับเสี่ยงทีไรก็ตรงทุกทีก็แสดงว่าอันนี้คุณยึดมั่นนะแล้วก็หาโอกาสทำบุญ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคุณที่ช่วยดลจิตดลใจให้นะแต่ถ้าเกิดไม่ตรงคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะก็ถือว่าไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันในลักษณะประมาณนี้เนาะนะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ